ครับสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ทำการถ่าย น้ำปลาดุกพันธุ์บิ๊กอุยนะครับ บ่อนี้ผมปล่อยมา เอ่อ เดือนหกนะครับ จากขนาดลูกปลา ตัวละหนึ่งบาทนะครับ ตัวนี้ผมก็เอาขวดเครื่องดื่มนะครับวางลองเทียบดู นะครับ ขนาดถ้าเป็นไซส์ใหญ่อ่าตัวนี้นะครับ ก็จะยาวเป็นฟุตนะฮะ บ่อผ้าใบก็ จะใช้น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนน้ำใหม่ เอาน้ำออกแล้ว นะครับ นะครับถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็เนี่ย สองร้อยตัวกับพื้นที่ ขนาดนี้นะฮะ เลี้ยงยามว่างนะครับ สภาพปลานะครับแข็งแรงทุกตัวนะครับท้อง ท้องจะดีนิดนึงนะครับเพราะมันเป็นบ่อผ้าใบนะครับ จะ ปลาก็จะ ท้องไม่โดนเสียดสีนะครับแล้วก็ไม่ไม่มีการบาดเจ็บ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่ง นะครับน้ำก็ใช้ไม่ค่อยเยอะ นะครับ สังเกตก็คือบริเวณขอบตะกันนะครับ แต่ไม่ใช่น้ำประปาทั้งหมดนะฮะ มันเป็นน้ำที่มาจากฤดูฝนด้วยนะครับ ปกติผม ใช้ประมาณขนาดสัก ข้อข้อมือนะครับ ก็พอละปลาดุกสามารถอยู่ได้ นะครับแต่ที่เป็นขอบตะกันนะครับก็ได้น้ำมาจาก ฤดูฝนนะครับที่ตกลงมาช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับน้ำก็จะเยอะก็ก็ไม่ดูดออกนะครับ บ่อกรองนะครับณปัจจุบันไม่ไม่ใช้แล้วนะครับก็คือไม่ไม่มีความจำเป็นมาก นะครับ น้ำนี่เป็น ประปาหมู่บ้านนะครับ ไม่ใช่น้ำ เหมือนในกรุงเทพมหานครนะไม่มีคลอรีนเยอะขนาดนี้นะ ขณะนี้ก็ ตัวโตนิดนึงครับ ถ้านับอายุก็จะประมาณ ไซส์นี้ครับ ถ้านับอายุก็จะประมาณ เดือนครึ่งนะครับ แต่เนื่องจากว่าน้ำสะอาดแล้วก็ให้อาหาร ตามระยะเวลานะครับ ก็ปลาก็จะสมบูรณ์นะครับ คือเราเลี้ยงรับประทานเองนะครับ มัน ก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยตาม คือปล่อยให้น้ำสกปรกมากครับ ปลาก็จะไม่ค่อยโต บางบางตัวก็ก็ไม่ค่อยโตก็ก็มีนะครับ ครับ นี่ก็เป็นขนาดของบ่อนะครับ อยู่ในพื้นที่ของ ป่าผักหวานนะครับ บ้านหมอสระบุรีนี่ต้นผักหวานใหญ่ครับ ช่วง มกรากุมภานะครับ ก็จะเก็บ ลูกผักหวานขาย นะครับ กิโลก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ โอเคก็ เพื่อให้ นะครับ ปลาได้รับน้ำสะอาดยามเช้าครับ ก็เดี๋ยวปล่อยน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอกาสคลิปหน้านะครับ หรือเดือนถัดไปนะครับ ที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ผมก็จะให้มาดูอัปเดตเรื่องของ ขนาดไซส์ปลานะครับ ที่มีการเจริญเติบโต ไปเท่าไหร่นะครับ จริงๆผมว่าไม่ต้องถึงขนาดหกเดือนนะครับ ที่จะต้องนั่น นะครับ อันนี้เดือนครึ่งนะครับ ปลาก็ สามารถนำไปประกอบอาหารได้แล้วนะครับ ครับยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับในในคลิปหน้านะครับ แล้วมาพบกันนะครับกับ ปลาดุก ไทยพันธุ์บิ๊กอุยนะครับ